ชาวประชาทั่วโลกนี้ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
เริ่มปากจากจังหวะนะครับช้าๆเนิบๆไปก่อนนะครับวันนี้ นี่คือศิลปะพื้นบ้านแล้วก็ถือว่าเป็นการละเล่นนะครับอีกชนิดหนึ่งของนะครับชาวบ้านเรานะครับเมื่อก่อนนี้ก็จะมีถือว่าการรำเรเป็นการช่วงของการพบปะของหนุ่มสาวนี่ ก็จะใช้กิจกรรมนี้นะครับในการได้เจอกันนะครับทุกวันนี้นะครับไม่เหมือน Facebook Line WhatsApp ต่างๆทุกวันนะฮะ
การละเล่นเรือมันเร มีมาแต่โบ ราณให้ แก้วเอ้ยมีมาแต่โบ ราณช่วงตรุนสงกรานต์ในไงตามหรือวันหนาวช่วงตรุนสงกรานต์ในไงตามหรือวันหนาว นำสากมากระทงลังเสร็จจากตำข้าวให้ แก้วเอ้ยลังเสร็จจากตำข้าว